สวัสดีค่ะ พบกับ Tranetalk talk ความเย็นแบบเทรนเย็นใจไม่ทอดทิ้ง ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าตันที่มีคนเรียกขนาดของแอร์ วันนี้แอดมินจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าหน่วยที่เรียกว่าตันมีความหมายยังไงค่ะ พร้อมแล้วมาฟังกันเลยคำว่าตันย่อมาจากตันความเย็น หรือ Ton of Refrigeration เป็นหน่วยของการวัดกำลังความเย็นอีกหน่วยหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมในระบบเครื่องทำความเย็น โดยที่ หนึ่ง ตันความเย็นนั้น เป็นปริมาณความร้อนที่ใช้ในการละลายน้ำแข็ง หนึ่ง ตันหรือ สองพัน ปอนด์ ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรือมีค่าเท่ากับอัตราการถ่ายเทความร้อน หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆได้ยินใครพูดว่าแอร์ที่บ้านเขามีขนาด หนึ่ง ตัน ก็ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะนั่นคือแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นั่นเองค่ะ หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ